มะพร้าวพลิกชีวิต เรื่องราวของเกษตรกรไทย กลุ่มมะพร้าวน้ำหอมทุ่งโป่งจากพื้นที่ราบสูง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีวันนี้ได้เพราะ มะพร้าวน้ำหอม เดิมพันที่ดินผืนสุดท้ายกับการลงทุนสวนมะพร้าว
แต่ก่อนผมปลูกมันสำปะหลังครับปลูกอ้อยต้องลงทุนทุกปีปลูกมันปลูกอ้อยแถวนี้แล้งกันติดต่อกัน3 ปีซ้อนๆก็มีครับพอปลูกอะไรลงไปพอถึงครึ่งปีมันจะตายไปก่อนครึ่งหนึ่งครับขาดทุนทุกปีครับเป็นหนี้ 4-5 แสนนะครับ ไม่รู้จะปลดยังไงครับจนคิดว่าจะขายที่ครับคิดว่าจะขายที่ใช้หนี้เขา แล้วจะทำอะไรกินผมคิดอยู่ พอดีมีปิดทองหลังพระมาส่งเสริมเกษตรกรมี CP เข้ามาร่วมด้วยครับสนใจเลยสมัคร มาปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ ของผมลงทุนไป150 ต้นครับ ประมาณ3 ไร่ปลูก2 ปีกว่าๆครับก็ได้ผลผลิตแล้วครับ
การเข้ามาสนับสนุนความฝันของเกษตรกรในพื้นที่บ้านทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ และมูลนิธิปิดทองหลังพระ รวมถึงพื้นที่ในการจำหน่ายมะพร้าวน้ำหอม ที่แมคโครและโลตัส สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในชุมชน ให้มีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง ครอบครัว และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้
มูลนิธิปิดทองหลังพระได้เข้ามาในพื้นที่แล้วก็สำรวจพบว่าพื้นที่นี้อยู่ติดลำน้ำพองแต่ไม่ได้อยู่ในเขตกรมชลประทาน ดังนั้นทางมูลนิธิปิดทองหลังพระก็เลยได้เข้ามาพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ เข้ามาปรับปรุงคลองส่งน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ได้จับมือร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ โดยสำนักพัฒนาความยั่งยืนภาครัฐและกิจการสัมพันธ์ ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ส่งทีมลงมาทำการวิเคราะห์ เราเริ่มตั้งแต่การสำรวจดิน เริ่มตั้งแต่การออกแบบแปลง วางระบบน้ำจัดการแหล่งน้ำแล้วเราก็ทำการเพาะปลูก จนมาถึงวันนี้ปี 2567 มะพร้าวน้ำหอมเราได้ขายให้กับทางกลุ่มลูกค้าในจังหวัดขอนแก่น รวมถึงในเครือเจริญโภคภัณฑ์ส่งเข้า CP AXTRA ส่งให้กับทางแมคโคร
ตั้งแต่ CP AXTRA เข้ามา มีออเดอร์เข้ามาทำให้เกษตรกรคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกต่อไปนะผมว่าตำบลทุ่งโป่งต้องรู้จักมากขึ้นกว่าเยอะเลยครับ
ในวันนี้ เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านทุ่งโป่งทุกคน สามารถยืนได้ด้วยตนเอง พร้อมช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่สนใจปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพื่อจำหน่าย เกิดเป็นความผูกพันระหว่างเกษตรกรด้วยกัน เพื่อสร้างความเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน